กำลังจะเดินทางไปเกต เราขึ้นเบอร์สิบสองนะคะ จะไปอินเดียค่ะ พุทธคยา
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน ตอนนี้ทุกคนอยู่ในช่องของ Koifriday นะคะ ในคลิปรอบนี้นะคะ เราจะไปที่พุทธคยากัน โดยที่การไปพุทธคยาครั้งเนี้ยที่อยู่ประเทศอินเดีย สำหรับตัวเราเองแล้วก็คือเป็นการไปครั้งที่สอง สักประมาณปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เราเคยไปมาแล้ว แต่ครั้งนั้นน่ะเราไปสี่สังเวช อันนั้นน่ะมันนานมาแล้ว และหลังจากนั้นมาสิบกว่าปี เมื่อเดือนที่แล้วเราก็มีโอกาสได้ไปที่พุทธคยานะคะ ช่วงประมาณปลายปลายเดือนของเดือนมีนาคม แต่ครั้งนี้เราไปกันเองนะคะ ก็ให้ทางเอเจนซี่อะค่ะ จัดการในเรื่องของวีซ่า ในเรื่องของการจองตั๋วจองโรงแรมทั้งหมดเลย ซึ่งราคาไม่แพงเลยนะ อยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท เดี๋ยวเราจะพาไปรีวิวให้ดูนะว่าเราได้เจอเจออะไรกันบ้างกับที่พุทธคยา แต่ก่อนอื่นเราอยากจะบอกว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วที่เราเคยไป อย่างแรกๆเลยที่เห็นได้เด่นชัดเลยก็คือว่าที่พุทธคยาในครั้งเนี้ย นักท่อง เอ่อ ไม่ใช่นักท่องเที่ยวสิ ทุกคนที่จะเข้าไปในบริเวณของพุทธคยาจะไม่สามารถพกมือถือพกกล้องหรือว่าเครื่องมือสื่อสารอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ แม้แต่ตัวแบตเตอรี่ที่เป็นแบตสำรองอะในการที่จะชาร์จมือถืออะก็เอาเข้าไปไม่ได้นะ เพราะมันเคยเกิดสถานการณ์ที่น่ากลัวก็คือที่พุทธคยาเคยถูกลอบวางระเบิด หลังจากนั้นมาก็คือเขาก็จะไม่ให้คนที่เข้าไปในบริเวณเหล่านี้พกเครื่องมือสื่อสารหรืออะไรที่มันมีโอกาสที่จะทำให้เกิดระเบิดได้ ภาพต่างๆที่เราจะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันอ่ะ มันก็จะเป็นเรื่องบริเวณของพุทธคยา เรื่องโรงแรม เรื่องอาหาร หรือว่าเรื่องวัดอื่นๆ เช่นวัดญี่ปุ่นที่เราไป หรือว่าจะเป็นวัดไทยพุทธคยา อันเนี้ยเราถ่ายคลิปมาได้ เดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังนะว่าเราอ่ะเจออะไรกันบ้าง
ในระหว่างที่เรากำลังเดินอยู่ที่สนามบินดอนเมือง เราก็ฉุกใจคิดขึ้นมาได้ว่า เอ้ย เรายังไม่ได้เตรียมในเรื่องของปลั๊กไฟที่จะใช้สำหรับในการชาร์จแบตมือถือเลย ว่าแล้วเราก็ต้องไปถอยตัวนี้มาเลยค่ะ ราคาก็จุกนิดนึง ตอนนี้เรากำลังมองออกไปที่นอกหน้าต่างของเครื่องบิน Air Asia นะคะ เครื่องกำลังจะเตรียมตัว Take Off เพื่อเดินทางจากดอนเมืองไปสู่เมืองพุทธคยาค่ะ จากกรุงเทพไปสู่เมืองพุทธคยา ระยะทางอยู่ประมาณ สามพันสามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร ถ้าหากว่าจะเดินทางด้วยการนั่งรถยนต์ไปใช้เวลาถึง สี่สิบห้า ชั่วโมงเลยค่ะ Air Asia ที่เราเดินทางกันมานี้ใช้เวลาเดินทางเพียงแค่ สาม ชั่วโมง ก็ถึงเมืองคยาแล้ว เมืองดินแดนแห่งพุทธภูมิประเทศอินเดียค่ะ มนัสเต สวัสดีอินเดีย ตอนนี้เราก็ลงมาจากเครื่อง แอร์เอเชีย แล้วนะคะ นี่ก็คือภาพระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินไปที่ตม.ของเมืองคยานะคะ ก็ส่วนมากแล้วจะเป็นภาพเกี่ยวกับทางด้านของพุทธศาสนา พุทธคยาตั้งอยู่ที่เมืองคยาค่ะ เห็นไอ้ไฟสีเขียวๆวาบๆนี้ไหมคะ เครื่องนี้สำหรับเป็นเครื่องสแกนนิ้วมือของคนที่กำลังจะเดินทางเข้าคยานะคะ เครื่องนี้มีทุกช่องใครก็ตามที่เดินทางเข้าพุทธคยาแน่นอนเลยค่ะ ได้สัมผัสเครื่องนี้กันทุกคน ผ่านด่านตรวจสอบลายนิ้วมือก็ออกมาที่คยาแอร์พอร์ต ก็เจอเหล่า driver ทั้งหลายนะคะ ที่มารอรับผู้โดยสาร หนึ่งในนั้นก็มีเราด้วยแหละ พอเราขึ้นรถปุ๊บนะ สิ่งที่เราคิดทันทีก็คือเราพลาดไปแล้วเราลืมทำประกันอุบัติเหตุ จริงๆแล้วเราเป็นคนชอบทำประกันอุบัติเหตุมากเลยนะ แค่เดินทางท่องเที่ยวในเมืองไทยเรายังชอบทำประกันเลยให้กับทุกคน เพราะราคามันไม่แพงมาก แต่เนี่ยเรามาถึงอินเดียเราดันลืมทำประกันได้ยังไงนะ เราพยายามจะใส่เบลต์อยู่หลายนาที สุดท้ายก็มารู้ว่า อ้าว มันพัง ก็เลยต้องสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองด้วยสองมือของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ จับที่จับบนเหนือหน้าต่างอันนี้แหละ กำเข้าไป
นั่นรถไฟฟ้าเปล่า
ระยะทางจากคยาแอร์พอร์ตไปสู่พุทธคยาอยู่ประมาณ สิบ กิโลเมตรค่ะ พี่โชเฟอร์ของเราทำหน้าที่เป็นพลขับใช้เวลาอยู่เกือบๆครึ่งชั่วโมง พอคุณพี่โชเฟอร์มีแตรเป็นใบเบิกทาง มีคันเร่งเอาไว้พุ่งชน เราว่านะเบรกอะแทบจะไม่ได้ใช้เลย เราอยากจะบอกว่าเรากลัวจริงๆนะกับการที่นั่งรถที่ประเทศอินเดีย เรามีความรู้สึกว่ารถทุกคันอะพร้อมที่จะพุ่งชนใส่กัน แต่ว่าสุดท้ายแล้วในระยะประมาณสักหนึ่งฟุตได้อะ ทุกคนก็สามารถที่จะเบี่ยงและหลบตัวเองออกไปได้อะ ไม่มีรถคันไหนที่จะชนหรือว่าเฉี่ยวกันเลยนะ เซียนจริงๆเลย
ไอ้ร้านแถวเนี้ยนะ
ข้างซ้ายมือ
นะครับข้างหน้าครับเห็นเห็นเจดีย์แล้ว
อ๋อ
และนี่ก็คือรถคันที่เรานั่งมาเมื่อสักครู่นี้นะคะ เจ้าซูซูกิคันขาวค่ะ สุดท้ายเราก็มาถึงโรงแรมกันอย่างปลอดภัย ด้วยความที่เราไม่รู้มาก่อนว่าเราจะมาพักโรงแรมชื่อว่าอะไร พอเรามายืนอยู่หน้าโรงแรม เราก็พยายามจะสะกดอ่านชื่อว่าโรงแรมนี้มันชื่อว่าอะไรนะ สามีเราเห็นเราพยายามยืนอ่านชื่อโรงแรมอยู่ตั้งนาน สุดท้ายก็ทนไม่ไหวก็เลยมาบอกเราว่านี่คือโรงแรมตถาคต โรงแรมนี้ welcome drink ด้วยน้ำซาสีค่ะ ตอนนี้พวกเรากำลังจะเดินไปที่ห้องพักนะคะ ที่อยู่ที่ชั้นสามผ่านทางบันได ระหว่างที่เดินผ่านบันไดนี้เราต้องตั้งสติเป็นอย่างมากเลยค่ะ เพราะว่าเราอะสะดุดหลายครั้งเลย เนื่องจากว่าช่องว่างระหว่างขั้นบันไดค่อนข้างที่จะแคบ สเต็ปการก้าวขาของเราไม่น่าจะสัมพันธ์กับความกว้างของบันได อ้อ โรงแรมนี้เขามีลิฟต์นะคะ แต่ว่าเราอยากเดินบันไดเอง เราจะมารีวิวห้องให้ดูนะคะ ห้องนี้เป็นห้องเตียงคู่ค่ะ ห้องนี้ติดอยู่ริมถนนพุทธคยาเลย แล้วก็มีหน้าต่างอยู่หนึ่งฝั่งนะคะ มีตู้เสื้อผ้า มีทีวีแขวน มีโต๊ะสำหรับนั่งพักผ่อน แล้วก็มีโต๊ะสำหรับในการเขียนหนังสือทำงานนะคะ ผ้าม่านนี้ถ้าเปิดออกไปปุ๊บ ก็จะมานัสเตย์ให้กับชาวอินเดียได้เลยค่ะ แบบชนิดว่าใกล้ชิดเสียงแตรเต็มๆ เสียงผู้คนต่างๆ แต่มันก็ได้บรรยากาศดีนะ เราว่ามันก็ดีเหมือนกัน ถัดมานะคะก็คือห้องน้ำค่ะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวในห้องที่เราพักดีกว่า อันนี้ห้องคนอื่นเขาเราเกรงใจ เดินต่อมาอีกสักหน่อยก็จะถึงห้องที่เราพักนะคะ อยู่ในชั้นเดียวกันก็คือชั้นสาม ห้องที่เราพักอยู่ที่ห้องหมายเลขสามศูนย์แปดค่ะ เราพักแบบห้องเตียงเดี่ยวนะคะ พื้นที่ในห้องของเราจะมีมากกว่าห้องเตียงคู่เมื่อสักครู่นี้ แต่ว่าห้องของเราไม่มีหน้าต่างนะคะ ไม้แขวนเสื้ออันนี้ไม่ใช่ของเรานะ เป็นของทางโรงแรม ห้องเรามีทีวีแขวน มีโต๊ะวางของ และมีตู้เสื้อผ้าที่จะบอกว่ามันเปิดยากมาก นี่เราพยายามเปิดอยู่นะ มันเปิดไม่ออก ขอตั้งสติแล้วเปิดใหม่อีกครั้งหนึ่งค่ะ เราเห็นมีพัดลมเพดานอยู่ในห้องนี้ด้วย ก็แอบคิดอยู่ในใจ ในเมื่อมันมีแอร์แล้วทำไมยังต้องมีพัดลมเพดาน คืนแรกเราก็ซึ้งเลยค่ะ อ๋อ ที่เมืองนี้ไฟดับบ่อย แล้วก็ดับทั้งเมืองด้วย แล้วก็ดับหลายๆครั้ง โดยที่ไม่มีการแจ้งเตือน ซึ่งเป็นเรื่องปกติมากสำหรับคนที่นี่ โรงแรมมีเครื่องปั่นไฟให้ แต่ศักยภาพก็มีเพียงแค่ใช้พัดลมเท่านั้น ไม่สามารถที่จะเปิดเป็นแอร์ได้ค่ะ ในหนึ่งวันเราใช้บริการเจ้าพัดลมตัวนี้บ่อยมาก แต่อากาศก็ไม่ได้แย่อะไรนะคะ เราอยู่ได้สบาย ที่โต๊ะหัวเตียงของโรงแรมก็มีเครื่องอำนวยความสะดวก มีกาน้ำร้อน มีกาแฟ มีแก้วน้ำให้ชง และที่สำคัญมีรองเท้าแตะหูคีบค่ะ สำหรับปลั๊กไฟของโรงแรมนี้รองรับการใช้ปลั๊กไฟจากเมืองไทยเลยค่ะ ไม่ต้องใช้ตัวปลั๊กแปลงที่เราซื้อมาเมื่อต้นคลิปนี้นะคะ มาถึงคิวห้องน้ำที่เราคิดว่าใครหลายคนก็อยากจะรู้ว่ามันเป็นยังไง เริ่มจากเจ้าชักโครกนี้เลยละกันเนอะ มันเป็นชักโครกแบบแขวนติดผนังอะ เราก็ไม่เคยเห็นแล้วก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน เราจะบอกว่าตอนที่เราใช้บริการอะ ขาเราลอยนะ จะบอกให้ สำหรับวิธีการอาบน้ำนะคะ เขาก็จะมีฝักบัวเอาไว้ให้อาบได้ แล้วก็จะมีถัง แล้วก็ อืม เราขอเรียกว่าคุน้อยละกันเนาะ ใช้สำหรับเป็นแทนขันในการตักอาบ เราเลือกวิธีการอาบน้ำด้วยการเตรียมน้ำใส่ถังเอาไว้ค่ะ มีทั้งก๊อกของน้ำร้อน แล้วก็ก๊อกของน้ำเย็น ผสมอาบได้ตามใจชอบเลยค่ะ ต่อมาก็ถึงคิวอ่างล้างหน้านะคะ เขามีอ่างล้างหน้า มีผ้าเช็ดตัว มีสบู่ยาสระผมให้ แล้วก็มีแปรงสีฟันให้ด้วยค่ะ ขอหยุดที่ภาพนี้ก่อนนะ อันนี้คือสายชำระ ซึ่งอยู่ติดใกล้ๆกับอ่างล้างหน้า และที่สำคัญสายมันก็สั้นมากด้วย สำหรับเราอ่ะมันใช้ได้ไม่จริงอ่ะ เพราะว่ามันไปไม่ถึง หรือว่าเขาออกแบบมา ถ้าหากว่าจะใช้บริการต้องมานั่งที่เก้าอี้น้อยสีม่วงตัวนี้ เราก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่สำหรับเราอ่ะ เก้าอี้น้อยตัวเนี้ยมันช่วยเราตอนที่เรานั่งชักโครกนะ เพราะขาเราลอยใช่ไหม เราก็เอาเก้าอี้น้อยตัวเนี้ยไปรองขาเราเอง โรงแรมนี้มีผ้าเช็ดตัวให้ด้วยนะคะ มีไดร์เป่าผมให้ด้วย แต่ว่าเราก็ไม่ได้ใช้ทั้งไดร์เป่าผม ผ้าเช็ดตัว หรือว่าสบู่หรืออะไร เพราะเราก็เตรียมมาแล้ว อ้อ มีแปรงสีฟันให้ด้วยนะ เรามาทดสอบน้ำกันค่ะ มีสองก๊อกนะ ทั้งก๊อกน้ำร้อนแล้วก็ก๊อกน้ำเย็น เราจะบอกว่าน้ำที่เนี่ยไหลชุ่มฉ่ำไหลแรงดีมากเลย แล้วก็น้ำไม่มีกลิ่นเหม็นด้วย ใช้ได้เลยค่ะ นี่คือภาพพื้นกระเบื้องในห้องพักนะคะ สำหรับเราเองห้องพักของโรงแรมแห่งนี้เราให้คะแนน เจ็ด เต็ม สิบ นะคะ เราสามารถอยู่ได้อย่างสบายๆค่ะ ถึงเขาจะไม่สะอาดมากเท่ากับที่เราเคยพักมาอยู่ที่เมืองไทย แต่เรารู้เลยนะคะว่าเขาตั้งใจมากที่จะให้บริการนักท่องเที่ยวอย่างพวกเราค่ะ โรงแรมแห่งนี้มีอยู่ทั้งหมด ห้าสิบ ห้องนะคะ ให้บริการมาหลายสิบปีแล้วค่ะ ตอนนี้เรากำลังเก็บภาพอยู่ภายนอกของห้องพักนะคะ เห็นร่องรอยของความเจริญรุ่งเรืองพอสมควรเลยค่ะ พวกเราลงเครื่องกันมาถึงเมืองคยา ก็ประมาณ สิบเอ็ด โมง นั่งรถมาที่โรงแรม เช็คอิน จัดของ ก็ได้เวลาที่เราจะต้องทานอาหารกลางวันกันแล้วค่ะ ที่โรงแรมแห่งนี้จะมีสถานที่สำหรับรับประทานอาหารได้อยู่สองส่วนนะคะ คือด้านหน้าและด้านหลัง สำหรับเราตอนนี้อยู่ที่ด้านหน้านะคะ ก็จะมีเมนูให้สั่งอาหารกันตามแต่ที่เราอยากจะทานเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะว่าค่าอาหารเราจะต้องเสียราคาเท่าไหร่ เพราะว่าราคาที่พวกเรามากันนะคะ ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทต่อคน สามวัน สอง คืน นี่รวมทั้งตั๋วเครื่องบิน ค่าที่พักและอาหาร สาม มื้อค่ะ อาหารอร่อยทุกจาน สะอาดและถูกใจเรามาก อันนี้เราไม่ได้อวยนะ เรื่องจริง เราจะบอกว่าผักของเขาอะสดมาก และเราก็ชอบทานข้าวของคนอินเดียด้วย เราชอบทานนาน เรา request เลยนะ เราขอนาน และแป้งนานของเขาเนี่ยอย่างอร่อยเลย จะทานอะไรอยากได้อะไรสามารถพูดภาษาไทยได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาเข้าใจเราหมดทุกอย่างเลยค่ะ ข้าวเม็ดยาวๆอย่างเนี้ยของประเทศอินเดียเราชอบมากเลยค่ะ ตอนเช้าก็จะมีอาหารที่เป็นบุฟเฟ่ต์ให้ทานนะคะ ก็จะทานอยู่ที่ห้องอาหารด้านหลังค่ะ เจ้าหน้าที่ของโรงแรมใส่ใจเรามากเลยนะคะ สั่งไข่ดาวไปเขาก็ถามเราว่าเอาสองฟองเลยไหม จะเอาสุกหรือไม่สุก เขาทำให้เราได้หมดเลยนะคะ น้ำในแก้วสีส้มๆนี้น้ำมะม่วงนะคะ ไม่ใช่น้ำส้ม เออ เพื่อนๆคะ ตั้งแต่เรารีวิวมาเนี่ยยังไม่ออกจากโรงแรมเลย คลิปนี้ก็ สิบห้า นาทีแล้ว ยังไงเราขออนุญาตไปต่อในคลิปที่สอง เป็นตอนที่สอง ของสาธุพุทธคยาละกันนะคะ เราเกรงใจอ่ะ คลิปมันยาว